สวัสดีค่ะ วันนี้จะเป็นหนังสือเสียง เรื่อง ความอดทน จากหนังสือสอนพระพุทธศาสนาแก่เด็ก เขียนโดย คุณจิรวัฒน์ ภู่เพียงใจ ตอนที่หก ความอดกลั้น โรงเรียนของเอกนั้น แม้จะได้ชื่อว่าเป็นโรงเรียนวัดก็ตาม แต่นักเรียนส่วนใหญ่เป็นเด็กบ้าน มีเพียงส่วนน้อยที่เป็นเด็กวัด และร้อยทั้งร้อยของเด็กวัดนั้น ล้วนเป็นเด็กที่มาจากต่างจังหวัดทั้งสิ้น เด็กที่มาจากต่างจังหวัดใหม่ๆนั้น ไม่ว่าจะพูดหรือทำอะไร ก็มักจะกลายเป็นเรื่องเปิ่น หรือเซอะในสายตาของเพื่อน จนถูกล้อเลียนอยู่เสมอ โดยเฉพาะเด็กจากต่างจังหวัดที่เข้ามาอยู่ในฐานะของเด็กวัดแบบเอกนั้น ยังได้รับการดูแคลนจากเพื่อนบางคนอีกด้วย แม้ตัวเอกยังเคยได้ยินถ้อยคำเยาะเย้ยถากถางที่ออกจะรุนแรงเกินเลยไปบ้าง เช่น พ่อแม่ไม่มีปัญญาจะเลี้ยงแล้วจึงได้มาอาศัยอยู่วัด พ่อแม่เขาดัดสันดานไม่ไหวแล้วจึงได้ตัดหางปล่อยวัด ไอ้พวกหมาวัด และอื่นๆอีกมากมาย เด็กวัดบางคน ทั้งๆที่รู้อยู่ว่าเป็นเพียงการหยอกล้อของเพื่อนฝูงเท่านั้น แต่ก็มักจะอดรนทนไม่ได้เมื่อถูกสบประมาท ฉะนั้นมีหลายครั้งที่ถ้อยคำทำนองนี้มักกลายเป็นชนวนให้เกิดการทะเลาะวิวาทกันระหว่างเด็กบ้านที่ปากเสียกับเด็กวัดขี้โมโห ธรรมดาคนเรานั้น แม้จะประสบความยากลำบาก หรือต้องทำงานหนักเหน็ดเหนื่อยเพียงไร ก็ยังพอจะฝืนยิ้มออกมาได้บ้าง แต่ถ้ามีใครมาใช้วาจากล่าวล่วงเกินให้เจ็บใจแล้ว อย่าว่าแต่ฝืนยิ้มเลย เพียงสามารถระงับโทสะเอาไว้ได้ โดยไม่ตอบโต้อีกฝ่ายหนึ่งเข้าบ้าง ก็นับได้ว่าเป็นคนเก่งคนหนึ่งทีเดียว ในตอนแรกที่เอกได้ยินคำเสียดสีสบประมาทเช่นนี้ ก็รู้สึกเจ็บใจอยากจะตอบโต้อีกฝ่ายหนึ่งให้ได้รับความเจ็บอายบ้าง แต่ก็ยังสู้ทนอดกลั้นเอาไว้ได้ เพราะนึกถึงคำที่หลวงพ่อท่านเคยสอนเอาไว้ว่า ถ้าหากรู้ตัวว่ากำลังโกรธเต็มที่ และก่อนที่จะตัดสินใจพูดหรือทำอะไรต่อไปนั้น ขอให้สะกดใจนับยาวๆจากหนึ่งถึงสิบเสียก่อน คำสอนของหลวงพ่อข้อนี้เอง ที่ช่วยให้เอกรอดพ้นจากการทะเลาะวิวาทได้ทุกครั้ง เพราะกว่าเอกจะนับได้ถึงสิบนั้น ความโกรธของตัวเองก็ค่อยๆลดลง จนระงับไปได้ในที่สุด หลวงพ่อท่านบอกว่าการนับหนึ่งถึงสิบนี้ เป็นอุบายอย่างหนึ่งที่ปู่ย่าตายายของเราสั่งสอนกันมา เพื่อให้มีสติยับยั้งก่อนที่จะกระทำสิ่งใดโดยลุแก่อำนาจโทสะ นับเป็นคาถาขับไล่ความโกรธที่ศักดิ์สิทธิ์บทหนึ่งทีเดียว ความอดกลั้นของเอกนั้นดูจะได้ผลดีเกินคาด เพราะนอกจากจะสามารถหลีกเลี่ยงการทะเลาะวิวาทผิดใจกันได้แล้ว ยังมีผลทำให้เพื่อนๆที่ชอบก่อเรื่องเหล่านั้น ไม่อยากมาตอแยก่อเรื่องกับเอกอีกต่อไป เพราะคนประเภทนี้จะรู้สึกพอใจและสนุกสนาน ต่อเมื่อเห็นว่าคนที่ตัวเองพูดล่วงเกินเอาไว้ มีปฏิกิริยาตอบโต้ ยิ่งแสดงอาการเป็นเดือดเป็นแค้นให้เห็นมากเท่าไร ก็ยิ่งพอใจมากเท่านั้น ครั้นมาพบคนที่มีความอดกลั้นสูงอย่างเอกเข้า จะว่าอย่างไรก็ไม่ยอมตอบโต้ ซ้ำยังทำเห็นเป็นเรื่องไร้สาระไปเสียอีก คนพวกนี้ก็เลยหมดสนุก และเปลี่ยนไปก่อเรื่องกับคนอื่นแทน สิ่งหนึ่งที่ทำให้เอกไม่สู้จะเดือดร้อนต่อการดูแคลนของคนบางคนเท่าใดนัก ก็คือเอกไม่เคยมีความรู้สึกว่าการเป็นเด็กวัดนั้นจะเป็นปมด้อย หรือเป็นเรื่องน่าอายแต่ประการใด กลับมีความภาคภูมิใจเสียอีกที่ตนมีโอกาสดีกว่าคนอื่นๆ ได้ใกล้ชิดพระศาสนา ได้เรียนรู้ขนบธรรมเนียมของชาวพุทธ และคนที่เข้าวัดมาหาพระนั้น ส่วนใหญ่ก็เป็นคนดีมีศีลธรรมทั้งสิ้น เพราะคนที่ไม่มีศีลธรรมนั้น ยากนักที่จะยอมย่างกรายเข้ามาในวัด ฉะนั้น สิ่งที่เอกได้พบได้ยินได้ฟังนั้น จึงเป็นสิ่งที่มงคล ไม่มีเสียงรบกวนจากคนเมาสุรา หรือเสียงทะเลาะเบาะแว้งด่าทอกัน เหมือนสังคมชาวบ้านทั่วไป หลวงพ่อท่านเคยสอนเอาไว้ว่า คนโง่นั้นมักจะทำตัวเปรียบเสมือนทัพพีที่ไม่รู้รสแกง คือแม้จะอยู่ใกล้ชิดกับของดีมีประโยชน์แค่ไหน ก็ไม่เคยได้รับประโยชน์จากสิ่งนั้นเลย เปรียบเหมือนคนที่อยู่ในวัด ได้ใกล้ชิดพระศาสนาเสียเปล่า แต่ไม่อาจซึมซับรับเอาคุณธรรมของศาสนาเข้าไว้ในจิตใจได้แล้ว ก็จะเป็นเช่นทัพพีที่ไม่รู้รสแกงนั่นเอง นอกจากนั้น หลวงพ่อท่านยังพูดให้กำลังใจแก่ลูกศิษย์ ว่าคนที่ได้ดีเป็นใหญ่เป็นโตในบ้านเมืองนั้น มีไม่น้อยเลยที่ได้อาศัยเติบโตมาด้วยข้าวก้นบาตรพระมาก่อน และกว่าที่แต่ละคนจะก้าวขึ้นสู่ความสำเร็จที่เป็นเจ้าคนนายคนได้นั้น จะต้องรู้จักฝึกฝนตนอย่างดี มีความอดทนเหนือกว่าคนอื่นๆ หลวงพ่อท่านย้ำต่อไปอีกว่า การมีความอดทนเหนือกว่าผู้อื่นนั้น เป็นคุณสมบัติที่สำคัญของผู้นำ และระดับของความอดทนนั้น จะเป็นเครื่องวัดว่าใครมีกำลังใจเข้มแข็งเพียงไร กล่าวคือ คนที่สามารถอดทนต่อการล่วงเกินของบุคคลที่สูงกว่าตน เพื่อรักษาตนให้พ้นภัย ถือเป็นเรื่องธรรมดา คนที่สามารถอดทนต่อการล่วงเกินของบุคคลที่เสมอกับตน เพื่อรักษามิตรภาพไว้ ถือมีความอดทนสูง คนที่สามารถอดทนต่อการล่วงเกินของบุคคลที่ต่ำกว่าตน เพื่อรักษาความเป็นผู้ดีของตน โดยไม่โต้ตอบหรือนำมาใส่ใจ แม้ตนจะมีกำลังมากกว่า อย่างนี้ถือว่ามีความอดทนสูงสุด หลวงพ่อท่านได้สรุปว่า ความอดทนต่อการล่วงเกินของคนอื่นได้ โดยจิตใจไม่หวั่นไหวหรือเคียดแค้นชิงชังตอบนั้น เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ความอดกลั้น คำสอนของหลวงพ่อทำให้เอกคิดย้อนกลับไปถึงเมื่อครั้งที่เคยถูกเพื่อนในห้อง ใช้วาจากล่าวเสียดสียั่วโทสะมาแล้ว ดีแต่ว่าได้ใช้คาถานับหนึ่งถึงสิบ ระงับใจเอาไว้ได้เสียก่อน พยายามตัดใจคิดเสียว่า แพ้เป็นพระ ชนะเป็นมาร แต่ถึงกระนั้น เอกยังรู้สึกว่ากว่าจะผ่านภาวะนั้นมาได้ ก็ต้องใช้ความอดกลั้นอย่างสูงทีเดียว นี่เป็นเพียงการอดทนต่อการล่วงเกินของบุคคลที่เสมอกับตนเท่านั้น ฉะนั้น เอกจึงยังไม่มั่นใจนักว่า หากถูกคนที่ต่ำกว่ามาก้าวร้าวล่วงเกินแล้ว ตัวเองจะอดกลั้นไว้ได้เพียงไร และหากประสบภาวะเช่นนั้นจริง คาถานับหนึ่งถึงสิบคงจะไม่ได้ผล แต่เอกก็จะพยายามอดกลั้นไว้ให้ได้นานที่สุด แม้จะต้องทนนับหนึ่งถึงร้อยก็ตาม จบตอนที่หก ความอดกลั้น แล้วพบกันในตอนต่อไปนะคะ ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านมีความสุขในทุกๆวันนะคะ สวัสดีค่ะ